วันนี้จะพาทุกคนมาคั่วแม่เป้งนะครับ แม่เป้งเนี่ยคือพญามดแดงนะ มีปีกนะครับบินได้ พวกนี้เนี่ยจะมีหน้าที่คอยสืบพันธุ์นะครับ บินไปหารังใหม่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันหอมจริงๆครับ ในตัวจะออกเปรี้ยวๆหน่อย รสชาติโอเคเลยครับ อร่อย อร่อยกว่าพวกตั๊กแตนพวกแมลงทอดนะครับอันนี้อร่อยกว่า ต้องบอกว่าแม่เป้งเนี่ยหรือพญามดเนี่ยครับจะมีลักษณะตัวเนี่ยใหญ่กว่ามดแดงทั่วไปนะครับ ตัวออกสีเขียวๆสลับกับน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีปีกจัดการประชากรมดเนี่ยภายในหนึ่งรังเนี่ยควรจะมีกี่ตัวนะครับเขาจะดูแลเรื่องพวกนี้เลย ให้คุณค่าทางอาหารเยอะเหมือนกัน ให้พลังงานให้โปรตีนนะช่วยระบบเผาผลาญสร้างกล้ามเนื้อ ในตัวเขาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ อร่อยนะ แม่เป้งเนี่ยมีขายตามท้องตลาดนะครับ กิโลกรัมหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 300-400 บาท บางที่เนี่ยสูงถึง 500 บาทเลยนะครับ กิโลกรัม ไข่มดแดงว่าหากินยากแล้วนะ แม่เป้งเนี่ยยากไม่แพ้กันเลยครับ อาจจะยากกว่าด้วยซ้ำกลมกล่อมนะ กับแกล้มได้ดีเลย กินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> โอ้เหงื่อแตก ในหนึ่งรังเนี่ยก็จะพบเห็นได้หลายตัวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าพญามดเนี่ยหนึ่งรังจะมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ มีหลายตัวก็ได้นะครับ มีปีก อยากให้ทุกคนได้มานั่งกินด้วยกัน กินคนเดียวเหงาๆแดดร่มลมตกอากาศเย็นๆนะครับ กับแกล้มแบบนี้กับเครื่องดื่มดีๆนะ